ดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่คุณครูจะทำการสอนเกี่ยวกับโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะเป็นการศึกษาเรื่องรายงานการสืบเสาะแบบอิสระ อ่ะที่คุณครูให้การบ้านไปครั้งที่แล้วหนูไปทำได้ยังว่าสมุนไพร ใกล้ตัวของเรา มีอะไรบ้างคะ
ใบเตย ตะไคร้
มีคุณสมบัติยังไงคะ
ใบเตยพับเป็นรูปดอกไม้ เอาเก็บไว้ในห้องน้ำและรถยนต์
อ่าโอเคส่วนตะไคร้หอมมีสมบัติเป็นยังไงคะ
กิน
เร็วๆ
อ่ะใครรู้ช่วยเพื่อนหน่อยค่ะ
ไล่แมลงได้
อ่าไล่แมลงได้มันมีกลิ่นอะไรคะเฉพาะต่างจากตะไคร้บ้าน
กินชุนกินชุน
มันมีกลิ่นฉุนใช่ไหมไหนคะและทีนี้ คุณครูให้เราไปทำการบ้านคือไปสืบสอบมาสิเราจะตั้งปัญหาการทดลองนี้ว่ายังไง หนูตั้งปัญหาว่ายังไงคะ
สมุนไพรนำมาทำสเปรย์ได้หรือไม่
ไได้
สมุนไพรของหนูมีอะไรบ้างที่หนูใช้
ตะไคร้
หอมและใบเตย
ใบใบเตย
ตะไคร้หอมใบเตยใช่ไหม
ใช่
อันนั้นคือคำถามแรกใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราจะทำการทดลองโดยดูอะไรมาสกัดน้ำมันหอมระเหยพวกนี้เพื่อเอามาทดลองหนูใช้อะไรคะ
ใช้แอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ
แอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
็นต์
แล้วก็แอลกอฮอล์เท่าไหร่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอามาสกัดเพื่อให้ได้อะไรคะ
สเปรย์
สเปรย์หอมระเหยหรือเรียกว่าน้ำมันหอมละ
เฮ
เหยใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งปัญหาต่อไปข้อสามค่ะทีนี้เราอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไหมคะปัญหาข้อสาม
ย
น้ำมันหอมระเหยของตะไคร้และใบเตย
อ่ะพูดเลย
อะไรหอมนาน
อันไหนหอมนานที่สุด
อะไรหอมนานที่สุดใช่ไหมคะอ่ะมาดูค่ะเริ่มต้นหรือยังคะทีนี้เรามีปัญหาสามอันอ่ะทบทวนค่ะปัญหาแรกคือเราอยากรู้ว่าสมุนไพรใกล้ตัวของเราคือใครนะ คือใครบ้างนะคะสิ่งที่เราใช้
ใบเตยและใบเตย
และใบเตย
ใบเตยตะไคร้หอมใช่ไหม อ่า ทีนี้ เราเอามาทำยังไงขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ อ่ามาดูอุปกรณ์ของเรานะคะอุปกรณ์ของเราก็จะมี มีอะไรบ้างคะแอลกอ
ฮอ
ฮอล์มีบีเกอร์มี ตาชั่งใช่ไหม มีอะไรอีกคะ วัสดุที่เราธรรมชาติของเราคือใครคะ
ตะไคร้หอมและใบเตย
ตะไคร้หอมและใบเตย
ตะไคร้หอมและใบเตยอ่ะมาดูขั้นแรกขั้นที่หนึ่งทำอะไรบ้างคะ หนูทำอะไรคะ เอาอะไรคะ
ใบเตย ล้างใบเตยและตะไคร้
ล้างใบเตย
ให้สะอาด
อ่ะเอาอีกรอบค่ะ
ล้างใบเตยและตะไคร้ให้สะอาด
หลังจากนั้นเอาไปทำอะไรคะ
ไปตักให้ละเอียด
อ่ะลองทำสิคะทำการทดลองให้คุณครูดูสิอ่ะลองทำสิคะอ่ะทำของตนเองนะคะ หน้าที่ของใครของเขานะคะอ่ะหลังจากนั้นค่ะ
เอาตะไคร้หอมไปตัดให้ละเอียด
อ่ะหนูทำการทดลองของหนูเลยค่ะ สาธิตให้ดูเลยค่ะ
ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเท่าไหร่ก็ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สีฟ้า
อ่ะทำเลยนะคะ โชคเตรียมอุปกรณ์ให้เพื่อนเลยค่ะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดใบเตยไปเลยค่ะอ่ะพอระหว่างเพื่อนสองคนตัดวัสดุอุปกรณ์ให้นะคะ ขั้นที่สามเราทำอะไรลูก หนูทำอะไรคะ
โขลกใบเตย และตะไคร้หอมให้ละเอียด
อ่ะโขกใบเตยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการโขกใบเตยนะคะอ่ะพอโขกเสร็จนะคะ เราเตรียมวัสดุอุปกรณ์เสร็จแล้ว เราจะมาทำขั้นตอนที่เท่าไหร่คะ
สี่
ขั้นตอนที่สี่ทำยังไงคะ เตรียมแอลกอฮอล์
แอล ฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์คะ อ่ะหนูลองทำให้ทำการทดลองให้ดูเลยค่ะ อันนี้คือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเตรียมสารละลายไว้แล้วนะคะ เราเทลงไปในไหนลูก
ที่กระบอกตว
กระบอกตวง
ง
อ่า ตวงโดยใช้กระบอกตวง หลังจากนั้นให้เทลงไปใน
กระบอก
บีเกอร์ที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นเราเอา
ตะไคร้หอม
ใส่ไป
อ่ะทำยังไงคะ ทำยังไงคะ พูดค่ะ
ตะไคร้หอมใส่
ใส่ลงไป
ลงไป แอลกอฮอล์
อ่ะ แล้วก็ปิดด้วยอะไรคะ
ฟอย
อลูมิเนียมฟอยล์ หลังจากนั้น บันทึกผล การทดลองยังไงคะ บันทึกผลการทดลองโดยอ่านผล โดยการดมกลิ่นใช่ไหม ก็คือเปิดอลูมิเนียมฟอยล์แล้วก็พัดโบกเข้ามาใช่ไหมคะ ทุกกี่นาทีคะ
สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ นาที สองชั่วโมง
อ่า แล้วก็ดูคุณสมบัติว่าสารสกัดแอลกอฮอล์ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีคุณสมบัติในการสกัดแอลกอฮอล์ให้มันมีลักษณะที่มีกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหย แล้วก็ให้ได้กลิ่นหอมที่นานที่สุด อ่า นี่คือการทดลองของเราอันที่หนึ่งนะคะ อ่า วันนี้ก็สรุปการทดลองเรื่องการอะไรคะ สืบเสาะอิสระเรื่องการทำอะไรคะ
สเปรย์สมุนแอลกอฮอล์
สเปร ย์สมุนไพ ร
ปรับอากาศ
โอเค ถ้าเราได้สารสกัดเสร็จแล้วในครบสองชั่วโมง เราจะบรรจุลงในไหนคะ ในขวดอะไรคะ
ขวดแอลกอฮอล์
ขวดแอลกอฮอล์หรือขวดสเปรย์ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ